สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะข่าวด่วนจักรวาลถึงคุณนะคะ Angel Number หนึ่งศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ สิ่งที่นะคะจักรวาลอยากสื่อสารถึงคุณผู้ที่พบคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ เราจะไขนะคะตัวเลขที่จักรวาลสื่อสารถึงคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ หมายเลขสามเก้านะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ เขาบอกว่ายอมรับนะคะกับ ความรักนะคะที่คุณมีนะคะ ในหัวใจของคุณนะคะยอมรับนะคะความอุดมสมบูรณ์ในจิตใจของคุณนะคะที่มันมี อย่างมากล้นนะคะ นะความสามัคคีความรักที่คุณเนี่ยนะคะ มอบให้ผู้อื่นนะเพราะคุณมีความรักอย่างมากมายนั่นเองนะคะ ที่คุณได้เคยมอบความรักให้ผู้อื่นการดูแลเอาใจใส่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างการพูดคุยนะคะ การเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารกับนะบุคคลอื่นนะคะคุณมีความรักคุณหวังดีคุณปรารถนาดีกับผู้อื่นนะคะตอนนี้ พลังงานหัวใจของคุณนะคะการเป็นผู้ให้นะคะนั่นดีเสมอเพราะคุณมีความรักอยู่มากมาย แต่ นะคะคุณต้องรู้จักเป็นผู้รับด้วยนะคะความรักนะคะความรักต้องมีการทั้งให้และได้รับนะคะ นะการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือการเชื่อมโยงนะคะคุณนะเข้าใจนะคุณเข้าใจแล้วนะคะณสถานการณ์ตอนนี้ เข้าใจสถานการณ์ จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะที่คุณทำไมคะ นั่งสมาธิเชื่อมโยงนะคะพูดคุยนะคะกับตัวเองพูดคุยกับตนเองนะคะ ในพลังงานที่ทำไมคะ คุณนั่งสมาธิเห็นไหมคะเนี่ยจิตวิญญาณภายในคุณนะคะตื่นรู้มีความสงบ คุณพูดกับตนเองนะคะว่าความรักการให้และได้รับนะคะในอดีตเราอาจจะรู้สึกว่าฉันมีความรักมากมายอยากจะมอบให้ใครทุกคนทุกคนเลยในโลกใบนี้ด้วยการนะคะหวังดีพูดดีหรือนำสิ่งดีๆที่หัวใจอันบริสุทธิ์ของคุณนะคะมอบแบ่งแก่ผู้อื่นตอนนี้คุณนะคะมีพลังงาน energy ของการตื่นรู้นะคะเขาบอกว่า ดวงตาที่สามของคุณนะคะเขาบอกว่าฝึกนะคะฝึกดวงตาที่สามของคุณ คุณนะคะอย่ายอมแพ้นะคะไม่อย่ายอมแพ้กับความรักที่ในหัวใจของคุณนะนะคะที่มันมีอยู่มากมายที่เคยมอบให้ผู้อื่นนะคะและบางครั้งเขาเหล่านั้นอาจจะไม่เห็นคุณค่านะคะ ให้คุณ พูดนะคะบอกกับตนเองนะคะสถานการณ์ healing นะคะเยียวยาจิตใจนะคะ การเรารู้สึกว่านะเป็นการที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นหรือรักผู้อื่นนะคะไม่จำเป็นที่เรานะคะจะต้องยอมแพ้นะคะเรานะคะ healing เยียวยาจิตใจของตัวเราเองเราบอกกับตัวเราเองแบบนี้นะคะ <coughs> เวลาที่คุณเชื่อมโยงนะคะกับจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่งสมาธินะคะ การตื่นรู้ของคุณนะคะตาที่สามนะคะการเชื่อมโยงนะคะสิ่งนี้นะคะจะช่วยให้คุณทำไมคะยอมรับกับสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะให้คุณบอกกับตนเองนะคะว่าเยียวยาจิตใจ healing ของตัวเองก่อนนะคะเหมือนเป็นการตื่นรู้ให้คุณเข้าใจว่านะคะเรามีความรักอยู่เยอะมากมายเราถึงแบ่งปันให้ผู้อื่นได้อย่าคิดว่าตอนนี้นะคะเราไม่จำเป็นต้องมอบความรักให้ผู้อื่นนะคะเรามอบความรักให้ผู้อื่นและผู้อื่นจะมอบความรักให้เรานะคะ นะการช่วยเหลือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคนที่อยู่ใต้อำนาจของเรานะคะหรือนะคะ เรานะอยู่ใต้ บังคับบัญชาของใครนะคะ ส่งความรักหรือความปรารถนาดีเข้าใจในมุมมองของเราที่เคยที่เราเป็นผู้ที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นคือ การกระทำนะคะไม่ได้รับความรักนะคะไม่ได้รับความดูแลเอาใจใส่นะคะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งย่อท้อกับสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังเรียนรู้และเข้าใจเพื่อทำไมคะเพื่อเข้าเพื่อ เพื่อบำบัดหัวใจเพื่อบำบัดความรักของคุณนะนะคะความรักนะความรักความสามัคคีจักระหัวใจของคุณนะคะ จะเปิดออกนะจักระหัวใจของคุณและนะ มันมี energy ช่วงนี้นะคุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนะ ไม่ได้พักผ่อนนะคะทำงานหนักนอนไม่หลับหรือบางคนอาจจะนั่งสวดมนต์ไหว้พระหรือฝึกสมาธิเยอะเกินไประวังเจ็บคอนะคะแล้วก็ระวังทานอาหารเยอะหรือทานอาหารช่วงดึกอะไรแบบนี้หรือทานแล้วนอนเลยนะคะ นะคะจะมี energy พลังงานช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าคุณตื่นรู้จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะคุณจะเข้าใจนะคะเข้าใจเหมือนเราเปิดใจอะนะเปิดใจว่าทำไมเวลาที่เราปรารถนาดีนะส่งความรักให้ผู้อื่นเยอะนะคะแต่ทำไมเราไม่ได้รับกลับคืนมาเลยอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนว่าเราเป็นคนที่มีความรักเยอะไงคะเราเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในหัวใจเหมือนเราเป็นคนรวยอะค่ะเราก็มอบความรักให้ผู้อื่นไงคะ จากการคนที่มาขอความช่วยเหลือเสียงคำพูดการดูแลเอาใจใส่หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะเรารู้สึกทำไมคะเรามีตรงนั้นเต็มไงคะเราไม่ได้ขาดแคลนเรารู้จักให้ผู้อื่นนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกนะคะตื่นรู้เพื่อเข้าใจตนเองแล้วก็รักตนเองคือเราต้องยอมรับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นนะคะการยอมรับตัวตนของเราเนี่ยนะคะจะสำคัญนะคะเพราะว่าอะไรคะพอเราเข้าใจแล้วว่าจริงๆความรักหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะเราต้องรักตนเองเพราะว่าถ้าเราให้สิ่งนั้นไปแล้ว เราคาดหวังนะคะเราคาดหวังอยากจะได้อะไรมาบางครั้งนะคะเราไม่ได้อย่างหวังเราก็จะผิดหวังเราก็จะท้อเราก็จะถอยเราก็จะย่อท้อนะคะไม่อยากจะทำดีไม่อยากจะมีความรักต่อโลกใบนี้ไม่อยากจะมีความรักต่อผู้อื่นนะคะทีนี้พอเราตื่นรู้ใช่ไหมคะเรารู้จักรักตัวเองนะคะยอมรับกับสถานการณ์ความเป็นจริงนะคะด้วยอะไรคะด้วยปัญญาปัญญาญาณของเรานะที่เราเปิดออกนะคะว่า <coughs> สิ่งไหนที่เราควรจะช่วยหรือสิ่งไหนที่เราควรจะทำหรือสิ่งไหนที่เราจะควรทำไมคะเพิกเฉยหรือเมินเฉยเนี่ยนะคะไม่ไม่จำเป็นนะคะแบบนั้นให้เราเข้าใจนะคะในมุมมองของความรักที่แท้จริงนะคะเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ให้อย่างเดียวเราสามารถเป็นผู้รับด้วยนะคะมันจะสมดุลมันเหมือนสามัคคีกลมเกลียวในโลกใบนี้นะคะมันจะทำให้ทำไมคะเราใช้ชีวิตนะอย่างมีความสุขนะคะอันนี้นะ เขาบอกว่าช่วงนี้สถานการณ์นะต้อง พักผ่อนนอนหลับนะคะหรือนอนสมาธิอย่างเงี้ยค่ะได้แล้วก็ระวังเกี่ยวกับ เจ็บคอนั่นแหละใช้เสียงเยอะหรืออะไรแบบนี้ที่หมอบอกไปนะคะแล้วก็ healing เยียวยาจิตใจคือสถานการณ์อะไรที่คุณชอบในชีวิตประจำวันเช่น เหมือนสิ่งใดที่คุณชอบในชีวิตประจำวันนะนะคะ นอนพักผ่อนทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทานน้ำเยอะขึ้นด้วยนะคะนั่งสมาธิแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่ธรรมชาตินะคะอย่าลืมอย่าลืม healing หรือเยียวยาจิตใจของตัวตนของคุณก่อนนะคะอย่าลืมด้วยตรงนี้เขาบอกว่าใครที่นะคะกำลังฝึก สมาธิอยากตื่นรู้ ตื่นรู้จิตวิญญาณภายในของคุณนะคะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งย่อท้อนะคะอีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงเนี่ยนะคะ energy เห็นไหมเนี่ยนะคะตาที่สามเนี่ยนะคะจะเปิดขึ้นนะคะคือเราอย่าเพิ่งกดดันหรือเราอย่าเพิ่งท้อถอยนะคะอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งท้อถอยถ้ามันรู้สึกว่า คือมันจริงๆถ้าทำตรงนี้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ปล่อยแบบสบายๆให้มันเป็นแบบธรรมชาติ อย่าเพิ่งกดดันนะคะ ตัวเราเองนะคะ คือเหมือนแบบเรายอมรับอะ นึก นึกออกไหมคะเนี่ย ยอมรับสถานการณ์ เพราะว่าเวลาถ้าเยอะเกินเห็นไหมคะ พุงเป่งเนี่ย เหมือนเรากินเยอะ เรากินข้าวเยอะ เรากินนั่นแล้วนั่นอีกอย่างเงี้ย เหมือนเรากดดันพี่จะเอาให้ได้ เอาให้ได้อย่างเงี้ยนะคะ ต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นปกตินะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราทำอะไรตึงไปหย่อนไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ต้องเดินทางสายกลาง Energy หนึ่งศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย คือถ้าสมมติมันเต็มที่แล้วเราไม่ได้ เราต้องทำไมคะ พัก พักผ่อนก่อน ให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะคะ และเราค่อยทำใหม่นะคะ อย่า อย่ากดดันแบบว่าทำจริงจังเอาเป็นเอาตายในการใช้ชีวิตทุกอย่างของพวกคุณด้วยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่กังวลก็คือเรื่องทานอาหารนะ ปวดท้อง แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบโลหิตนะ การสูบฉีด การสูบฉีดโลหิตนะคะ ระบบเลือด ถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเครียดเนี่ยนะคะ ระบบเลือดหรือระบบไหลเวียนโลหิตอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะ คอ เจ็บคอ โดนฝนอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เอาละค่ะนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ ข่าวด่วนจากจักรวาลถึงคุณนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้และก็ใช้ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ประจำวัน เขาบอกว่าส่วนเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องงานนะ เรื่องความรักหรือความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครที่มันเหมือน energy ที่มันแบบเต็มที่แล้วนะคะ ให้เรายอมรับกับสถานการณ์ สถานการณ์นั้น คือความสัมพันธ์มันได้แค่นี้จริงๆนะคะ ให้ยอมรับกับสถานการณ์ กลับมารักตัวเราเองนะคะ ยอมออกมา ยอมถอยออกมานะคะ บางสิ่งบางอย่างการที่เราพูดไปหรือบอกไปหรืออธิบายไป ถ้าคนคนใดคนหนึ่งในพลังงานหรือความสัมพันธ์ของเรานะ ไม่เข้าใจนะคะ เขาบอกว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดนะคะ เราเงียบซะดีกว่านะคะ เราก็เงียบนะคะ เราไม่จำเป็นต้องพูดหรือต้องบอกอะไรนะคะ เพราะว่าทำไมคะ คนที่ไม่ใช่หรืออะไรที่ไม่ใช่นะคะ มันจะทำให้เราอึดอัดนะคะ เพราะพลังงานพวกนี้แหละที่มันมีอยู่กับเราเยอะ ทำให้เราไม่สามารถทำไมคะ ตื่นรู้ในสิ่งที่เราเป็น เราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไง เรามองไปที่บุคคลอื่นว่าคนอื่นจะมองเราเข้ามาแบบไหนอะไรยังไง เราอยากจะทำให้ถูกใจผู้คน เราอยากจะทำให้ถูกใจคนอื่น เราอยากจะทำให้ถูกใจคนนู้นคนนี้ อยากจะคิดว่าคนนู้นคนนี้เขามองเรามายังไงอย่างงู้นอย่างนี้ อันนั้นมันเป็นการเรียนรู้ทางโลก คือจิตวิญญาณภายนอกนะคะ ตัวเราเองไม่สามารถ ที่จะเป็นตามใจใครได้นะคะ จิตวิญญาณภายในของเราเนี่ยมันจะอึดอัด เราต้องยอมรับว่านะตัวเราไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ และตัวเขาก็ไม่สามารถเป็นแบบที่ให้เรายอมรับได้นะคะ เราต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ขึ้นจักระหัวใจขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ การให้และได้รับนะคะ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งรับสถานการณ์อย่างเดียว เราเป็นผู้ให้ อันนั้นไม่ได้เรียกว่าความรัก เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวยอมรับสถานการณ์พักนะ พักบ้าง ยอมถอยออกมานะคะ Healing เยียวยาจิตใจของคุณนะคะ บอกกับตนเอง จิตวิญญาณภายในของคุณถ้าตื่นรู้นะคะ เขาจะเข้าใจว่าสิ่งใดอะไรคือใช่หรืออะไรคือไม่ใช่ เราจะไม่ได้สนใจว่าถ้าเราตื่นรู้นะคะ ตาที่สามเราตื่นรู้สามารถเชื่อมโยงกับญาณนะคะ สติปัญญาภายในของเรานะ ที่มีอยู่ทุกคนเนี่ยนะคะ เราจะเข้าใจในตัวเราเองมากกว่าว่าเราต้องการอะไรแบบไหน ผู้คนแบบไหนที่เราไม่ได้ต้องการ เราก็จะไม่ทนไม่ฝืนหรือเราก็จะไม่อึดอัดนะคะ เรามัวแต่ลืมตาและเรียนรู้แต่ผู้อื่นต้องการอะไรนะคะ ผู้อื่นมองเราแบบไหนนะคะ อันนั้นมันเป็นแบบโลกภายนอกนะคะ อันนี้คือสิ่งเราต้องกลับมาเรียนรู้ตัวเราเองนะคะ ว่าตัวเราเองเนี่ยแค่ไหนได้แค่ไหนประมาณไหน สิ่งที่เราชอบนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืองานเงินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราดำเนินชีวิตนะคะนะ โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็นำไปประมวลผลหรือคัดกรองนะคะ ใช้ตาชั่งนะคะ การตัดสินหรือมาตรฐานของคุณเองนะคะ เป็นตัวตนของคุณเองนะคะ ในจิตวิญญาณของคุณเองที่เขาเรียกร้องนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ